ใครที่ชอบอากาศหนาวมีข่าวดีมาฝากค่ะ เริ่มต้นปีใหม่ลมหนาวยังไม่หายไปไหนนะคะ คาดว่าไทยจะหนาวยะเยือกอีกครั้งนะคะ หลังวันที่ เจ็ด มกราคมค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ต้นปี หกแปด ลมหนาวกำลังแรงมาแน่ค่ะ โดยคาดว่าลมหนาวกำลังแรงจะแผ่ลงมาปกคลุมบ้านเราช่วงวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม มกราคมนี้นะคะ ซึ่งลมหนาวรอบนี้จะทำให้อากาศหนาวเย็นลงในหลายพื้นที่ต่อเนื่องและมีลมแรง กรุงเทพอาจจะได้สัมผัสกับอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนช่วงวันนี้ค่ะ สามสิบ ธันวาคมต่อเนื่องไปจนถึง สาม มกราคม ช่วงเทศกาลปีใหม่ลมหนาวก็ยังคงปกคลุมบ้านเราต่อเนื่องเบาบ้างแรงบ้างบางวันนะคะ ซึ่งลมหนาวนี้ก็จะส่งผลทำให้ภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้า ส่วนภาคกลางกรุงเทพภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนก็มีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกบางใน